โอ้โห วันนี้ครัวคุณวิรัตน์มีเมนู แกงเผ็ดหมูมะเขือ รับรองเลยเมนูนี้เด็ด กินกับข้าวอร่อยอร่อย ตามน้าอุ้ยไปดูกันเลย ไป เอาละเมนูนี้น้าบอกเลยว่าแสนง่าย นี่มีแค่เนื้อหมู พริกแกงเผ็ด ไม่อยากตำก็ไปซื้อมา น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะ แล้วก็กะทิกล่อง แล้วก็จะมีพริกแดงจินดา เอาไว้ตกแต่งนะ ตามด้วยใบโหระพาขาดไม่ได้เลย อันนี้มะเขือเปราะ นะอุ้ยเอาพริกแกงไปผัดกับน้ำมันก่อน แล้วก็ตามด้วยกะทิ ทำไมต้องทำอย่างนั้น เพื่อให้มันหอมนะ อยากให้มันหอมอ่ะ แต่ถ้าใส่กะทิแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดก็ได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหา พอกะทิเราเดือดแล้ว ใส่เนื้อหมูของเราลงไป อ้าวนะ ทำไมหมูมันสุกแล้วอ่ะ นะ เอาไปลวกก่อน ใต้คอมเมนต์มานะ ตามด้วยกะทิที่เหลือ แล้วเราก็เติมน้ำลงไป หรือมันจะเป็นหางกะทินั่นเอง เพราะเราใช้กะทิกล่องนะ เดือดอีกสักหน่อย แล้วก็เติมน้ำตาล น้ำปลา น่ารับประทานมาก ตามด้วยมะเขือ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย น้าอุ้ยบอกเลยนะ เป็นเมนูที่น้าชอบนะอันเนี้ย มันอร่อยอ่ะ กินกับน้ำปลาพริกข้าวสวยร้อนๆ เอาละมะเขือเราก็กดๆเข้าไว้แค่นี้พอไม่ต้องมาทำอะไรมากมายนะ พอเดือดแล้วก็เติมไปเลยใบมะกรูด ช่วงต้นคลิปน้าไม่ได้เอาใบมะกรูดมาวางไว้นะ นี่ก็แต่ก็ต้องใส่ด้วย จากนั้นใบโหระพาใหญ่ๆเลยเห็นไหมใหญ่ๆเลย ใส่ลงไปเลย มันจะหอมช่วงนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะแต่งด้วยพริกอีกทีพริกแดงที่เราหั่นไว้ จะใช้พริกชี้ฟ้าได้เราทำกินเองไม่มีปัญหานะครับ เอาประมาณนี้พอแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยนี่ พร้อมรับประทานและพร้อมเสิร์ฟ น้าก็จะไปตักข้าวมานะ เราจะตักจากกระทะเลย หิวข้าวกันหรือยัง นี่พอเสร็จหน้าตาจะเป็นแบบนี้ สีสันสวย ตักราดข้าวเลย ไปทำตามกันเลยนะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเนี่ย มีแค่นี้เอง กินได้ด้วย อร่อยด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะ หรือกดติดตามนั่นแหละจ้ะ กดกระดิ่งด้วยนะ กิ้ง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  ไปแหละ ลองไปทำกันดูนะ